ทุกคนตอนเช้า วันนี้ ก็ จะ มาวาดรูปอะไรเนี่ย ไปได้สุดไปเลย ไปเลย เข้าไปที่ตัว IB Pen X IBX Pen นั่นแหละ อุ๊ย น่ารักปะ อันนี้เราวาดเองนะ วาดเองหมดเลย ทั้งหมดเนี่ยที่เราบอกว่าวาดเองเนี่ย คือ เราใช้ตัวแบบหมดเลยนะ เมื่อวานอันเนี้ยเพิ่งวาดเสร็จวันนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาวาดต่อกดปุ่มบวกเลย ถ้าใครยังไม่รู้นะ ปึ๊บ กด โอเค โดยที่ไม่ต้องปรับอะไร เย้ กระดาษเปล่า แบบนี้เราสามารถวาดได้อิสระดูนะ ถ้าเราวาดไม่เป็นเนี่ย หรือไม่รู้ว่าจะนำเข้าภาพยังไง คนบางคนก็จะทำแบบเนี้ย เนี่ยกระติกแมนเนี่ยกระติกแมนทำมือเย่ แล้วก็ขาเนี่ย แล้วก็ทำหน้า หน้า แล้วก็ยิ้ม อ้าปาก อย่างเงี้ย มันไม่ได้นะทุกคน มันไม่ได้ โนโน แบบนี้ไม่สวย ดูนี่นะ ใช้ยางลบให้ใหญ่ที่สุดแล้วก็ลบ กดเข้าไปที่อันนี้ จะเป็นรูปกระดาษซ้อนกัน กดไปที่รูปถ่ายคือนำเข้าภาพ โอ๊ยค้าง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวลมเข้า เดี๋ยวคุณผู้ชมด่า เราไปเลือกตัวแบบตัวนี้เลย ตัวนี้หน้าตัวแบบ วันนี้ก็จะทำเป็นมาสคอตขี่คอกันไหม ทุกคนจะเอาไหน อันนี้คือเพื่อนของดีมหมดเลยนะ จริงใครรู้จักดีมก็ บอกได้เลย เดี๋ยวถ้าใครไม่รู้จักดีมเนี่ย เดี๋ยวก็จะทำคลิปพาไปดู YouTube ช่องของดีมนะคะ ก็สัญญาค่ะ จริงๆ เอาอะไรดีนอ พี่จะไม่เอารูปยากนะ เพราะรูปยากมันยากเกินไป วันนี้ก็จะแค่ตัดเส้น เดี๋ยวดาบพิฆาตอสูร เดี๋ยวไม่นานก็จะลบดาบพิฆาตอสูรทิ้งแหละ เพราะเราเริ่มไม่ค่อยรู้จักแล้ว วันนี้ก็จะเลือกเป็น เอาไหนดีอะ เลือกไม่ถูก โอ้ ทุกคน ถ้าใครอยากได้มาสคอต เราจะบอกนะ อันที่หนึ่งใครอยากได้ อันที่สองใครอยากได้ อันที่สามใครอยากได้ อันที่สี่ใครอยากได้ อันที่ห้าเอ่ยใครอยากได้ อันที่หกนี่ไม่เอาอยู่แล้ว มันยากนะ ตัดต่อยากด้วย เอ้ย มันวาดยาก อันที่หกนะ อันที่เจ็ด เอ้ยอันนี้อันที่ 6อันที่ 7อันที่ 8อันที่ 9โอ๊ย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 อะไรเนี่ย ทำแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมมองไม่เห็น อันนี้คืออันที่ 9อันนี้ไม่เกี่ยว อันที่ 10อันที่ 11อันที่ 12มีทั้งหมด 12 อันนะ ใครได้ใจเยอะสุดก็คือ จะได้รางวัลก็คือเราจะวาดให้นั่นเอง ซึ่งขอวาดเป็นอันนี้ก่อนละกัน อันนี้ มันดูแบบน่ารักดีวันนี้แค่ตัดเส้นเฉยๆนะ เพราะว่าตอนนี้แบตก็จะหมดแล้ว ถ้ามันเป็นรูปเล็กอย่างเงี้ยเนี่ยก็ขยาย ให้เต็มจอหรือถ้ามันไม่เต็มจอหรือมันเลยเนี่ยก็ขยายให้มาประมาณแบบ เหลือตรงนี้ไว้ก็ได้นะ ฝึบให้เป็นสีขาวๆฝึบให้เป็นสีขาวๆกดติ๊กถูก ถ้ามันขึ้นแบบนี้บอกว่า แยกลายเส้นภาพไหม เรากดโอเคก่อนก็ได้ หรือคนจะกดยกเลิกตรงนี้ก็ได้นะ เป็นเราจะกดโอเค ถ้ามันเป็นรูปสีดำขาวแบบนี้เราไม่ชอบ คือเราไม่รู้สีไง กดกากบาท ปึ๊บ กดผิด ปึ๊บ แต่แดน ก็ได้แบบนี้นะ เสียวอะเสียวภาพหาย สมมุตินะเราเอา layer มาเกินสักหมด6อัน ให้เรากดรูปทิ้งขยะ กด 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 ก็จะเหลือแค่รูปเดียว แค่นี้ก็จะไม่สามารถลบอันนี้ได้แล้ว โอเค แล้วที่ใครไม่รู้นะว่าปรับขนาดดินสอยังไง ให้มาดูตรงนี้นะ มันจะมีรูปกลมๆอยู่ เนี่ย มันคือขนาดนะ ดูนะ ดำปิดปี ยางลบก็ปรับได้เหมือนกันนะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้เราจะทำเป็นมาสคอตเล่นๆนะ อันนี้ทำให้น้องชายสองคนนะ เราจะวาดใครก่อน งั้นเราวาด น้องเสื้อฟ้าหรือว่าคนที่ชื่อจอห์นนั่นเอง เอาจอห์นก่อนแล้วกัน เดี๋ยววงกลมพี่วงกลมใหญ่ไปเบ้า เอ้ยมันต้องใช้วงรีนี่หว่า มันไม่ได้ใช้วงกลม โอเค ได้แล้ว ขยาย ขยาย โอ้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 โอเค ได้แล้ว แล้วก็วาดลงไปดู ไม่ต้องกลัว อันนี้เราจะอยากได้อันนี้ no โอเค แล้วเราก็เลื่อนมาอีกฝั่งหนึ่ง ขยายมา ฟืแต่แดงแค่นี้เราก็จะได้กรอบแว่นแล้ว วิธีปิดไม้บรรทัดนะ สมมติว่าเราไม่สามารถปิดไม้บรรทัดได้ เราก็ต้องปิดตรงรูปนี้ อันนี้คือไม้บรรทัดนะ กดคำว่า off คือปิดปึ๊บไม้บรรทัดตรงนี้ก็จะหายไป นี่คือความรู้เพิ่มเติมของคนที่เข้ามาใหม่นะ ใครที่เพิ่งดูมาใหม่เนี่ย ก็กดติดตามให้หน่อยนะ please ใครที่รู้จักดีมก็คอมเมนต์หน่อย ถ้าใครรู้จักจริงๆนะ เราจะพาไปดูช่องดีมให้เต็มๆเลย หรือถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูเอง วันนี้ขอนอนแล้วกันปวดมือ ได้เปล่า เออ ได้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 โอ๊ยโอ๊ยเหลือจมูก จมูก <laughs> น่ารัก ดูจีนอนน่ารัก เดี๋ยวเราจะทำเป็นดวงตาตรงนี้ เอ๊ะ ให้ง่ายกว่านี้ก็ปรับดินสอ สักประมาณ8ก็ได้อะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลย ใครที่อยากได้มาสคอตดีมแบบนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นแบบเนี้ยอาจจะน่ากลัวนะ แต่ความจริงอะที่เราวาดออกมาคือน่ารัก ชมตัวเอง คือชมตัวเองตลอดอะเออจริงเนี่ย แค่ภาพแบบนี้ก็น่ารักแล้วที่ยังไม่ได้วาดอะงั้นเราขอเอาจมูกออกแล้วกัน อุ๊ยโคตรใหญ่เลย โอเค ลบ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  ถ้าใครอยากให้สะดวกก็ให้เห็นวงกลมก็ได้นะ แต่อันนี้เราชินแล้ว โอเค ตรงนี้เห็นไหมเราจะไม่เอาจมูกนะ ขี้เกียจ ว่างั้น วาดหน้า ใครจะเอาแบบนี้ก็ บอกมาเลยนะ ถ้าใครกดใจเยอะเนี่ย ไม่ถ้าพี่คิดว่าใครคอมเมนต์เป็นคนแรกเนี่ย พี่ก็จะ เอาให้เดี๋ยวนี้เลยฮ่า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  แต่พี่อาจจะคงแบบวาดแบบเละเทะไปนิดนึงนะ คือแบบมันเละนิดนึงอะเอาจริงมันเละ อารมณ์แป๊บ นี้ อุ๊ยอุ๊ย อ๋อ นี่มันเป็นส่วนมือแล้วนะ No ใหญ่ โอ้ยสามก็เล็กเกิน โอเค1.8ต่อไปก็คือหูตรงนี้ ก็จะโดนมือนิ้วมือบังอันหนึ่งนะ <laughs> จอนเอ้ย เจ้าตัวเล็ก ใครชอบแบบนี้คือแบบคอมได้เลยนะ หรือไปดูภาพ โอ้ยโอ้ย ภาพที่เราไอ้นี่ พาไปดูแกลเลอรี่ของเราก็ได้นะ เดี๋ยวถ้าใครไม่รู้เนี่ยว่าประวัติการวาดเนี่ย ที่แบบ เราคิดว่าคุณผู้ชมอาจจะชอบเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไว้คลิปหน้านะ EP 2ว่างั้น เดี๋ยวอาจจะมี EP 2ด้วยนะอันเนี้ย เพราะอันนี้แค่มาตัดเส้นเฉยๆ ตัดเส้นให้ผู้ชมดู ดูนี่นะ กดไปที่ตรงนี้เหมือนเดิม <laughs> ขี้เกียจ เอานี้ออกแบบ แล้วก็กดออกก็จะได้แบบนี้ เลอะว่ะ เปิดไว้เถอะ ตรงนี้ก็เป็นขากางเกงไม่ใช่หรอ โอเค ใครที่ชอบแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะจัดมาให้เต็มที่เลย หรือพิมพ์คำว่า FC แล้วก็อยากได้รูปไหนเนี่ย1ถึง12นะ สุ่มเอาก็ได้ อย่างเช่นมีคนเอา1เนี่ย เราก็จะจัดให้เลย ตามคำขอนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะมาทำไอ้นี่ด้วยนะ อยากรู้ว่าที่ทุกคนแนะนำกันมาเนี่ย มันคือแอปอะไรเอ่ย ที่สามารถ มันคือแอปอะไรเอ่ย ที่สามารถ ช่วยให้เราตัดต่อได้นะคะ ก็แค่ตัดแค่นิดเดียวก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้เวลากินข้าวของเราแล้วนะ ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวถ้าตัดเส้นเสร็จเดี๋ยวก็จะมาให้ดู EP 2แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ไปเย้ว